นี่ได้อยู่
แหวน
สวัสดีครับทุกคน
ลุคใหม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
อุ้ย น้องน้ำตาล ไล่แล้ว ยัง
ไม่อยากดอก
มันอยู่กันยัง สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเมื่อนี้เรามาชมกัน
การทำงานเรื่องการทำงาน
การทำงานเบื้องหลังการทำงาน แต่ว่าให้มาดูรูปก่อนขอขออนุญาตว่างตั้งเอาอันโทรศัพท์ว่างอย่างก่อน
ขวดน้ำขวดน้
คนน้ำตั้งไว้ดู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  มือหนึ่งมาลูกไหนพี่น้องเจ้ามา วันนี้มาลูกไหนฮะทุกคน
ำลุกนั่งค่ะ
ลูกนั่ง มือนี้อยู่บึงการได้ก่อนสิไปก่อนสิไปงานยุ่นเสียกลางมือแรงเขาต้องมาสั่งความปังเขาต้องมาไปหาเอ่ยมาหาพี่สาวเด้แต่แบบชัดอยู่เนาะ
ชัด
ได้
เน็ตปั่นเปิดสัญญาณดีอยู่ตัว
หล่อมาก
ลองมา พี่น้องฮะเกิดอะไรไหม
เฮ้ยรองเท้าหนูเท่นะ รองเท้าเท่มาก
นี่
เอารองเท้าก็เปลี่ยนได้เหรอเล
มีความมี
ชุดนี้
ิศ
ความรู้สึก
ขึ้นเวทีเลย
ยก
หรอ
ชุดนี้คอนเสิร์ตได้ไหม
เสร็จ
ฉันเปล่านะ
เออ
อีแก้วมึง
เขามาเองฉันเปล่าชวนนะ
เฮ้ย เริ่มเลย
เขามาเอง มาบ้านผู้ใดตีบ่บอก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  บ่บอกแกก็รอถาม จะได้พาชมบ้านคนก่อนเบาๆจะพาชมบ้านเบาๆครับพี่น้อง แต่ว่ามันอาจจะมืดแน่บรรยากาศยังมาขึ้น เบื้องหลังการทำงานวันนี้ก็มาถ่ายรูปด้วยนี่แม่แซมมี่นะฮะ พี่เดียว <laughs> ไฟเพิ่นความแล้วอัน มาหอดตอนประมาณมาถึงประมาณหกโมงเย็นนะฮะเลทนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพิ่นใจดีอยู่เจ้าของบ้านเพิ่นใจดีอยู่ เจ้าของบ้านจะอยู่พุ่นอ่ะบรรยากาศบ้านเพิ่นเอารถมีสองคันเพิ่นเลย รถสองชั้นเลยนะโกกิน้ำตาล
อ๋อหนูเพิ่งเห็น
ซุปเปอร์คาร์ชั้นสองก็มีมันไปยังไงมันขึ้นไปยังไง
ไม่ก็นี่ไงมันมันมีที่เอาลงกับเอาขึ้นหรือเปล่า
หรอ
ดูดิ
รถตามมืดนะครับ
มันเหมือนแบบ
เบิ้งเฮี้ยนเท่าไหร่พี่น้องเบิ้งเฮี้ยนเพิ่นเท่าไหร่นี่พุ่นอ่ะ บางแอบเหมือนวังอยู่นะ แอบมันวัดอยู่นะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นมามีคนเคียวเป็นวัดหลายคนเดี๋ยวว่าสั่นเพิ่นมา คืนนี้ไม่ได้ตามไปดูกลุ่มปิดนะพักก่อนเอาที่สบายใจของ เอฟ ซี เลยนะฮะไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมารูปพี่จะแชร์ออกไปเออเออแต่ว่าก็มันก็ไลฟ์เพจใหญ่แล้วนี่หว่าไม่ต้องแชร์อะไรมันมันมันไลฟ์เพจใหญ่แล้ว วันนี้น้ำตาลก็เป็นตัวแทนพี่ชาย
แต่งตัวแบบรีบ
รีบๆนะฮะ อันนี้สตูดิโอของเฮาแบบเคลื่อนไหวได้นี่เด้อ เคลื่อนไหวได้นะครับ
ๆตามใจสตูดิโอแบบตามใจ
อ่า หนึ่งมือของการทำงานมือนี้ บ้านผู้ใดจะว่าบ้านผู้ใดเขาบอกเด เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอยู่ไหมฮะ เจ้าของบ้านอยู่ไหม เอ้าเจ้าของบ้านไปไหน
ใครคือเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านไปไหน เห็นเจ้าของบ้านไหมมารอตั้งสามชั่วโมงแล้วเจ้าของบ้านยังไม่เห็นเลย
จ้าใครรอใคร
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะะ
ทำไมให้ผมรอนานขนาดนี้พี่กิ่ง
จ้า
ผมมาแต่งตัวร้องแต่บ่ายสามแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ นี่เจ้าของบ้าน
<laughs> เชื่อไหมทุกคน
ห้ามห้ามห้ามแรงนะ ห้ามด่าแรง
<laughs>
ห้ามด่าแรงนะ
ได้มาจากพี่มดไง
ว่า
ได้หมายถึงไงด่าแรงอ่ะได้มาจากพี่มดไง
อ๋อ
พี่มดสอนมา
บ้านคุณกิ่งอยู่บึงกาฬจ้า ตอนแรกเลี้ยวเข้ามานะ คิดว่าต้องเลี้ยวผิดแล้ว เพราะว่าเห็นเห็นพุทธรูปอยู่ทางเข้าบ้าน
เป็นสาวอวัด
มาแมนบัตรแต่ว่าเขามาแล้วเออมันมาแมนบัตรตัวนี้คือเพื่อนคนเขามาแล้วเห็นรถอุ่นใจแล้วทีนี้เห็นรถอุ่นใจแล้ว
กินอุ่นใจแล้ว
พี่กิ่งวันนี้มาหาพี่กิ่งนะครับผมพอดีมางาน
ค่ะยินดีต้อนรับ
พอดีมางาน พอดีมางานอยู่บึงกาฬพอดีก็เลยกิ้งกลางวานพี่กิ่งสิเขาไปหาเด้อวันที่ยี่สิบพี่กิ่งเอามาเลยข่าวสั่นเพื่อเตรียมคอตูมไม่ไหวพี่น้องถ่ายรูปมือนี้มาถ่ายรูปพร้อม ถ่ายรูปกับวันนี้มาในฐานะอะไรฮะเพื่อนฟินแลนด์มาในฐานะยังเมื่อนี่
บอกได้เลยไหมทุกคน
<laughs>
มาในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ
เลิ
เริ่มนะคะ
ศ โอ้โห
วันนี้มาในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับ มาในฐานะพี่เตอร์เป็นบอมเมอร์นี่
ใช่ คือขนาดยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คือกระเป๋าสีเหลืองนั้นคือหมดสต็อกไปแล้ว
ใช่ไหมแล้ววันนี้ทำไมต้องบอกว่าไม่ต้องพายแล้วสีเหลืองต่อไปนี้ไม่ต้องพายแล้ว
มันหมดสต็อกแล้วมันไม่มีขายแล้ว
เอาไม่ให้ถือเหรอตัวนี้ไม่ให้ถือออกได้เหรอ
ไม่ให้ถือแล้วต้องถือใบอื่นแล้วค่ะ เพราะว่าสีเหลืองหมดสต็อกแล้วทุกคน
พี่น้องเบิ้งที่ไหนข่อยบอกว่าข่อยพายกระเป๋าสีเหลืองแม่เจ้าไหนจะบอกว่าไม่ต้องพายแล้วนะคะไม่มีขายแล้วสันต้องพายสีเหลืองแล้วสันเอาสีเหลืองบ่มีขายแล้วบ่มีแถมแล้ว แต่ว่าสีที่ค่อยถือเองน่ะ อยู่ในกระเป๋าน่ะมันมีสีตัวใส่ใส่เงินน่ะพี่น้องข่อยใส่สีอ่าคืออย่างพี่มนต์ดำเลยเขาเรียกว่าสีอะไรนะครับที่ผมสีส้มเนาะ
สีส้ม ใช่
คือแบบว่าไม่กล้าออกมาถือบ่อยเพราะอะไรก็มันเก่าไง
อืมถือเลย
ก็มันเก่า
ถือเลยก็โอ้โหพรีเซนเตอร์ขนาดนี้จะเอากี่ใบคะ จะเอากี่ใบ
<laughs> โกกีโกกีเปียวกระเป๋าอันอันเป้ไม่ให้แนนเขาสิให้เบิ้งกระเป๋าเงินพี่ด้วยหันอืมมือหนีมาในฐานะพี่เซนเตอร์กระเป๋าพี่กิ่งมีมนนะฮะหลายๆคนรู้จักอันนี้ไลฟ์ทางทาง
ใช่แล้ว
ติ๊กต็อก บอสวัสดีครับพี่น้องป้อง่ปายสุขุสุขคนเห็นข่อยบ่ล่ะ
ใช ไม่เห็นอยู่ด้านหลัง
ตีอยู่ข้างหลังเนาะไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้านปังๆนะครับขอบคุณนะครับมือหนีมาในฐานะพรีเซนเตอร์จากคนที่ไม่เคยใช้แล้วก็พอได้ใช้ใช้ปุ๊บตนคือตอนเนี้ยต้องต้องกล้าใส่เข้ามาคือต้องกลับมาแม่เล่าบ่อยพรีเซนเตอร์ของต้องกลับมาเพราะว่าคือความปังมันปังจริง
ใช้จริงเนาะ
ๆตั้งแต่วันแรกคือไลฟ์สดไลฟ์สดที่แรกก็คือกับพี่กิ่งเลยที่อยู่โรงแรมโนโวเท่ล
ใช้จริง ใช ใช
กับพี่แจ็คแล้วก็กับพี่ซัน
่ ขอเมาส์นิดนึงได้ไหมทุกคน วันแรกมาไม่ได้หน้าตาสดใสแบบนี้
ใช่ไหม
วันแรกมาหน้าตาไม่สดใสแบบนี้เลยอ่ะ
ด้วยความ ด้วยความโศกเศร้าถ้าช่วงบรรยากาศบานมันจะหน่อยแบบย่ำคำพี่น้องเพื่อนว่ามาค่ำเกลือไม่เห็นบรรยากาศเลยสัน่
ใช
เนี่ยบรรยากาศบ้านเพื่อนเนี่ย ป๊าด สวน สวนเนี่ยมาขึ้นครับ เมื่อไหร่จะมาถ่ายรูป จะมาถ่ายรูปคู่กระเป๋ากระเป๋าที่ข่อยใส่งานจริง แล้วก็ปังจริง พี่น้องทั้ง ทั้งงานทั้งเงินทั้งอย่างเขาแบบจริงแบบโดยว่าขาซ้ายเพราะว่าเราใช้กระเป๋าพี่กิ่งนะครับ เหมือนมาที่บอกแชร์เป็นไงบ้างพี่กิ่งโอเคไหม
โอเคมาก
เอฟ ซี แบบ
ถล่มทลายใช่
พากันแบบอุ้ย สนใจหลายแห้ง
ใช่
นะครับ
ส่งของเพิ่งส่งจบเมื่อวาน
จริงเหรอจากจากรายการแชร์ใช่ไหม เอาพี่กิ่งไม่ไปเหรอจะไปกินข้าวบ้านพี่มดนะวันที่ ยี่สิบแปด
เนี่ยพี่มดชวนอยู่ พี่มดชวน
สิไปกินข้าวบ้านพี่มดดำ พี่กิ่งต้องไปด้วยนี่
จ้า ไหนมาตูมอีกตกลงให้พี่ไปหาใครให้พี่ไปหาพี่มดหรือไปหาพี่มะตูม
พี่มะตูมบอกว่าโทรบอกพี่กิ่งเลยพี่รอคิวจากพี่กิ่งอยู่นะวาซันพี่มะตูมบอก
จ้า ออนเก่ง
อืม
ออนเก่งทุกคน
ลูกเอ้ยนะฮะนะครับเอาพี่น้องมากขอจะภาพไปถ่ายรูปเลยอยากรับสร้างมาจุธาโดนนะครับในระหว่างนี้พระเจ้ากับผู้ใดเจ้าพายคอย
มา
เอาแม่ใครเสียภาคกันมาถ่ายรูปเอา น้ำตามาถือรูปให้โกกิก็ได้หนูต้องไม่แต่งตัวรอไม่ใช่หรอไปเรียกโกกิให้หน่อยหรือพี่พี่เดี่ยวก็ได้เออพี่เดี่ยวก็ได้
ใช่
ชุดแรกชุดแรกมา
มาเดี่ยวอีเวนต์ชุดแรก
ไปค่ะเริ่มชุดแรกนะคะ
จุดเริ่มต้นบอกเลยว่ามันไม่ได้มีใครแบบว่าคือจุดเริ่มต้นนี่มันไม่ใช่ว่าที่บอกไปซื้อหรอกมันมี story ใครที่ติดตามผมไปมันดีฟจะรู้ว่าผมพายกระเป๋าตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ก่อนไปมันดีฟสามวันนะครับก็ได้ใส่แล้วก็พอได้ใส่แล้วกับ เง่าได้พี่น้องเง่าถึงตอนนี้เลยก็ไม่รู้ว่าชีวิตมาแบบนี้ได้ยังไงนะครับความปัง
อ่าคุณพี่
เอาอะไรแบบ จังไหนครับมีเขามีถามอย่างมานี่
เท่ๆครับ เราต้องยืนนิดนึงเป็นกระเป๋ามีมนกางเกงมีมนนิดนึงอ่าชู
โอเคครับ
present กางเกงค่
นิดนึงเท่
ทุกคนกางเกงสวยไหม
ะ
เฮ้ยนี่เหรอ
ใช่
พี่หญิงพาค่ะ
กางเกงแบรนด์พี่กิ่ง
ใช่ไหม
ใช่นี่คือกางเกงแบรนด์พี่
ใครก็ที่ทวงอยู่ว่ากางเกงอย่างคืองามแค่ มื่อนี้ได้วันนี้ให้กลับกี่ตัว
จะเอากี่ตัวคะคุณพรีเซนเตอร์
โอเคฮะ
ได้ครับยืนหล่อๆครับดีครับกี่ตัวนิดนึง
สวยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
ดีหล่อมาก ปิ๊กอยู่ตัวนี้จับจับตัวนิดนึงนิดนึงอ่ะ
ใส่สบายๆนะคะกางเกง
ดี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 
ไม่แพงด้วย
ใส่แล้วดวงดีเพิ่มไหมคะพี่กิ่ง
ถูกต้อง
โอ้ยเลิศ
ดูสิดูลายกางเกงสิมีแบบสัญลักษณ์อะไรเยอะแยะมากมายถึงความมงคล
ดีจ้า อ่าเราจะพนมมือนิดนึงมันจะเป็นแบบกึ่งสายมูนิดนึงอ่า
ทุกคนดู
พี่กิ่งทำก็คือแบบมง
ดีนิดนึง
ใช่
ปังอยู่แล้ว
ทุกอย่างต้องมีความเป็นมงคลซ่อนอยู่
อ่
ดี
ใน
า
นี่ไงโกกีเอามาเห็นไหมซีดูจกออกมาจกแบบโคตรมีหลายสีนะเออตัวนี้เป็นข่อยแพงหลายพี่น้องข่อยแพงหลาย
ใบยาวแล้วก็ใบสั้น
เนี่ย ตัวนี้ข่อยแพงหลาย
อันนี้กับออกจากกระเป๋าจริงๆนะคะ
จกมาจริงๆแล้วก็มีอีกใบหนึ่งอยู่ข้างในอีกนะลูกมีหลายสีมีหลายสี
ตอนนี้ของเยอะมาก มีใบสั้นด้วยเนาะ
มีใบสั่นพร้อมเนี่ย แพงหลายพี่น้อง
เฟรม
ผู้ใดอยากผู้ใดขอเบิ้งก็ว่าให้เบิ้ง
ชอบมากเลยอ่ะลุคนี้อ่ะ
อืม
แล้วกระเป๋าแบบว่าใบใบละเป็นหมื่นๆไม่ขายงง
ได้บอ ขอเบิ้ง
กระเป๋าพี่กิ่งปังมากค่ะ อันน่ะดูดูอันนี้คือทีมงานช่างภาพนะคะ
ชอบมากเลยอ่ะ
ยกเซตมาเลยแล้วก็ ภาพที่ออกมา อันนี้คือกดแค่สามครั้งก่อน
ใช่ขนาดไม่ได้กดเยอะนะเนี่ยอุ้ย
เอ อ วันนี้เรามีถ่ายห้าเซตนะคะ
อ่ามือนี่ปีนี้มือนี่พี่กิ้งบอกว่ากระเป๋าสีเหลืองห้ามขายแล้วนะเพราะหมด
เออ
ใช่
ขายแล้วไม่มีขายแล้ว
หมดแล้วใช่
มือไหนท่าสีแดง
สีแดง
สีแดงบอก
บอกลูกค้าเอาสีอื่นก็ได้ค่ะ สีอื่นกระปังคือกันนะคะ
ก็อยาก
วันนี้เอาอย่างนี้ได้ไหม วันนี้ไม่ต้องให้ลูกค้าซื้อกระเป๋าแล้วให้ซื้อกางเกงพอเพราะว่ากระเป๋า
เอ อ
เอาจริง
ไม่มีขายแล้ว จริง กระเป๋าหมดโกดัง
กระเป๋ายังผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้
เอาพี่น้อง
เอากางเกงไปก่อน
เต็กอันเต็กกระเป๋ากับปังพ่อแห้งนี่ที่บ้านไปบอกกับอันทรงเนี่ย
กางเกงทุกลายมีสัญลักษณ์ที่แบบว่าความเป็นมงคลหมดเลย
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็
ไม่ได้แพ้จากไม่ได้แพ้กับกระเป๋าเลย
แล้วก็พี่ทำทรงนี้เพราะว่าเอากางเกงบาลองนั้นมาให้ดูหน่อยตัวละสี่หมื่นพี่ทำมาจากอย่างนี้ คือใส่แล้วสบายมากสังเกตไหมว่ากางเกงใส่แล้วสบายมาก
โอ้ยจริงโอ้ย นี่ไง นี่ไง
เออ ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็พี่พยายามทำเป้าให้ต่ำๆลงเพราะเวลาเราเดินเราอะไรมันจะง่าย กางเกงตัวนี้คือสี่หมื่นพี่ใส่แล้วพี่ชอบ
ครับ
พี่ก็เลยเอามาทำเป็นแบบกางเกงใช่
อันนี้บาลองนะคะบาลองเซียกา
ปกติต้องจ่ายสี่หมื่นนะนี่แต่วันนี้ล่ะ
ใช่พี่ก็เลยมาทำอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ แล้วก็เป็นผ้าไหมอิตาลีเกรดดี สังเกตดูผ้ามันจะนุ่มแบบนุ่มมาก
พี่น้องเนี่ยถ้ามุเจ้าหูจักกระเป๋าใบนี้ของพี่กิ้งเจ้าจงว่าสัญลักษณ์โนตาของกิ้ง
สัญลักษณ์ดวงตา
คือกันเลย
ขนาดอยู่ในสูงเป็นอย่างก็ใส่ไปเลยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย
ใช่
สัญลักษณ์ความปังยูซูหมองยูซูบอลเพจปีตั้งแต่กับมี่เนี่ย
สวยมาก จริงๆ อันนี้ราคาเต็ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้ก็
ตัวนี้ใช่ไหมมีมีแบบมีแบบพีแบบว่าพีแบบว่าพีขึ้นดูไหม
ต้อนรับพรีเซนเตอร์ใหม่
<laughs> พี่พี่เป็นตัวเป็นตัวค่ะ
ที่
เรามายืนตรงนี้ให้มันแจ้งๆเนี่ย
วันนี้ ต้อนรับพรีเซนเตอร์ใหม่
ถ่ายถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย
บอลจะส่งเนี่ยพี่อันเดียวเนี่ย
พี่หยิบหยิบกระเป๋าโชว์
ปั๊บไปมักส่งแห้งไปใส่ขึ้นห้างอะไรแบบนี้
เออ
ไว้
คอลเลกชันใหม่ของพี่กิ่งนะคะ นอกจากจะกระเป๋าแล้วยังมีกางเกงด้วยอืม
อ่ะลองสะพายสีแดงดูซิว่าจะเข้าขนาดไหน
<laughs> ประเดี๋ยวสีไหมแล้วพี่น้อง
เออ
มาหอดดมกันเด้อมาหอดดมก่อนอันนี้สีแดงนะฮะทุกคน
วิเลิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ้ายอันเดี๋ยวก่อน
พอ
วันนี้ได้รับคาดอกแล้วค่ะ นี่ เอฟ ซี ก็ได้ไปแล้วนะคะ
อ่ะเท่เท่ดีดี
คนดูเท่าไหร่นี่
ตอนนี้ เก้าพัน ค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะครับเป่าข้ามพี่น้องมีอะไรแน่กระเป๋าสีแดง
อ่า พี่เดิน
ตัวสีเก่าเขาอยู่ใส่เข้าไปเบิ่งกันบ่เข้าไปเบิ่งกันบ่
เดี๋ยว
ตัวประจำใส่จะว่าดำไหมใส่จะว่าดำไหมพี่น้องจะว่าเหลียงไอ้จะว่าจะว่าเพื่อน
ต้องต้องเอาของจริงของผู้ใหญ่บ้านมาให้ดู
ดูสีแดงคือเด่นมากเลย
สีของที่ของจริงเรา
ว่าว่าใช้จริง
เอาต้องต้องเอาอันใหม่กับอัน
อยู่ไหนคะ
ๆนี่ไง
อันนั้นมาเทียบกัน
ใช่ใช่เอาใหม่กับอันเก่ามาโชว์ให้ดูว่าใช้
อ่า มองกล้องค่ะมองกล้อง
คือว่าโอเคโอเคโอเคอ่ะ
มองกล้องด้วยอ่านิดนึงนิดนึง
ไม่เป็นไรครับเรื่อยๆเรื่อยๆเอาที่สบายใจ